เทรนด์วันนี้น้ำตาท่วมจอเลยครับ อุ๋งอิ๋งไอดอลของใครหลายคน ก่อนอื่นนะครับต้องขอสวัสดีนะครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็แฟนคลับเนาะของอีหล่านะครับ น้องอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วย โอ้โห ได้ชมกันไหมครับ เมื่อวานเนาะกับรายการซูเปอร์เทนจิ๋วนะครับ ที่ได้รับเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ไปเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับในรายการด้วย เรียกเลยครับว่าภาพบรรยากาศเนี่ยในรายการนะครับทำเอาน้ำตาแตกน้ำตาซึมไปตามๆเลยครับ เมื่อน้องแก้วนะครับ เด็กหญิงเนาะสู้ชีวิตเนาะที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเนี่ยแล้วก็ได้มาออกรายการซูเปอร์เทนจิ๋วนะครับ โดยของที่อยากได้ครับคือลำโพงกับไมโครโฟนเนาะเพื่อที่จะไปร้องเพลงน่าจะไปร้องเพลงตามตลาดนัดนะครับ เปิดหมวกเนาะคล้ายๆกับ story เรื่องราวของพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ เด็กสู้ชีวิตเนาะโอ้ทั้งนี้ครับทางรายการเนี่ยได้ติดต่อมายังวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพื่อจะขอคิวนะครับ รับเชิญน้องอิ๋ง ซึ่งบอกได้เลยครับว่าคิวน้องอิ๋งเนี่ยคิวหายากมากๆนะครับ และช่วงนี้เนาะงานน้องก็แน่นด้วย โอ้โห แต่เมื่อน้องอิ๋งไปปรากฏตัวครับทำเอาครับ น้ำตาครับ น้ำตาแตกไปตามๆกันครับ เมื่อน้องแก้มนะครับ หันมาเห็นพี่อุ๋งอิ๋งเนาะโอ้โห น้ำตาไหลเลยครับ เป็นแบบซึ้งซึ้งมากจริงๆครับ และเป็นภาพที่ประทับใจ แม้แต่ครูเงาะนะครับ commentator ในรายการเนี่ย ก็กั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงบรรยากาศให้ชมไปพร้อม ๆ กันนะครับ บางส่วนบางตอนเนาะชมไปพร้อมกันเนาะ
ดีใจจ้ะดีใจจ้ะอยากถ่ายรูปนำจ้ะ
โอ้อันนี้นะครับ แค่พี่อุ๋งอิ๋งเนาะพอร้องเพลงจบนะครับ แล้วแบบออกมาเจอเนี่ย น้องแก้มก็บอกเลยครับว่า อย่างอื่นเลยเนี่ยขอถ่ายอยากถ่ายรูปก่อน อยากถ่ายรูปด้วย โอ้โห น่ารักมากๆนะครับ น้องเนาะก็เป็นเด็กน้องแก้มก็เป็นเด็กใสๆนะครับ อยากถ่ายรูปกับพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ อือหือ
ก็อยากให้อีหล่าตั้งใจแล้วก็อดทนเอาเด้อสู้ๆหนูเชื่อว่าถ้ามื้อนี้บ่แม่นมื้อของน้อง มันก็ต้องมีมื้อของหนูในมื้อนั้นเอื้อยเชื่อว่าอีหล่าต้องเฮ็ดมันให้ได้ล่ะกำลังใจค่ะ
โอ้โห แล้วว่าเป็นช็อตภาพประทับใจนะครับว่าเมื่อพี่อุ๋งอิ๋งนะครับอวยพรเนาะให้กับน้องแก้มนะครับว่าแม้วันนี้นะครับจะยังไม่ใช่วันของเราเนาะแต่ก็อยากให้น้องเนี่ยสู้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันของเรานะครับก็จะมาถึงครับ พร้อมกับอ้อมกอดอันอบอุ่นจากพี่อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ที่เป็นไอดอลของน้องด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีต่ออีกนิดนึงครับ
คนเก่งกับคนดีอ่ะจะมีพลังแบบเนี้ย วันหนึ่งข้างหน้าหนูก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ดี เพื่อส่งพลังให้กับเด็กรุ่นต่อไป
โอ้โห กับคำพูดที่ว่านะครับ คนเก่งและคนดีก็จะมีพลังแบบนี้ แล้ววันข้างหน้านะครับ ก็จะได้ส่งต่อพลังที่ดี พลังที่เก่ง ให้กับเด็กรุ่นหลังๆต่อไป ได้เลยนะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็อย่างที่เราทราบกันดีครับ ก็เป็นไอดอลของใครหลายๆคนนะครับ แล้วผมเชื่อครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเป็นไอดอลให้อีกหลายๆคนนะครับ ที่ยังไม่มีชื่อเสียงตอนนี้เนาะ และยังไม่ได้มีโอกาสได้ออกทีวีแบบน้องแก้มนะครับ น้องคนนี้เนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทำเอาพิธีกรชื่อดังนะครับ อย่างพี่ซุปนะครับ เจ้าของพิธีกรเนาะ พิธีกรรายการซูเปอร์เทนนะครับ ได้ออกมาโพสต์ลงสื่อโซเชียลส่วนตัวครับ ไว้แบบนี้ครับว่า น้องแก้มเนี่ยร้องเพลงสลับกับร้องไห้ กลั้นน้ำตาไม่ไหว ผมเชื่อว่าแม้เป็นช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาที แต่ทุกวินาทีนั้นยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากที่สุด ครั้งหนึ่งในชีวิตของน้องแก้ม การได้ยืนเคียงคู่ร่วมร้องเพลงกับศิลปินรักในดวงใจ พี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ความทรงจำที่มีคุณค่านี้ จึงเป็นต้นทุนความสุขความภูมิใจที่จะอยู่กับน้องแก้มตลอดไป คิวพี่อุ๋งอิ๋งแน่นขนาดไหนพวกเราต่างรู้ดี แต่เมื่อทีมงานซูเปอร์เทนบอกเล่าเรื่องราวของน้องแก้ม และขอคิวไปที่ค่ายเพลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง คำตอบที่เราได้รับก็คือภาพมหัศจรรย์ในวันนี้ ไม่เพียงแค่การมาเซอร์ไพรส์ ไม่ใช่แค่การสวมกอดเพื่อส่งพลัง พี่อุ๋งอิ๋งเตรียมตุ๊กตามาให้น้องด้วย น้องแก้มได้ตั้งชื่อตุ๊กตาว่าเอื้อยอุ๋งอิ๋ง ตุ๊กตาตัวนี้คงจะเป็นตุ๊กตาที่แก้มรักและกอดบ่อยที่สุดแน่ๆ ผมถามน้องแก้มว่าทำไมถึงชอบพี่อุ๋งอิ๋งขนาดนี้ น้องแก้มตอบว่า พี่อุ๋งอิ๋งเป็นคนกตัญญู สร้างบ้านให้แม่ รักแม่ ไม่ใช่แค่น้ำเสียงหรือบทเพลง น้องแก้มรักวิถีตัวตน ความเป็นแบบอย่างที่ดีของพี่อุ๋งอิ๋งด้วย และนี่ก็คือความรู้สึกเดียวกันกับ FC ทั้งประเทศ ที่รักและเอ็นดูพี่อุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋งบอกแก้มว่า พี่อยากให้น้องตั้งใจและอดทนเอาเด้อ สู้ๆ พี่เชื่อว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่วันของน้อง มันก็ต้องมีวันของหนู พี่เชื่อว่าน้องต้องทำได้สำเร็จในวันหนึ่ง นี่คือพร คือคำสอน คือกำลังใจ ที่สะท้อนวิธีคิดและชีวิตจริง ของความเป็นพี่อุ๋งอิ๋ง เป็นอีกหนึ่งวันที่ทีมงานซูเปอร์เทนสุขใจมากครับ ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋ง ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณค่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่มอบวันที่ดีที่สุดให้กับน้องแก้ม และขอขอบคุณน้องแก้มเช่นกัน ที่พาพี่อุ๋งอิ๋งมาสู่ซูเปอร์เทนอีกครั้ง รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะลูก เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแบบที่หนูเป็น มีความสุขในทุกวัน กับเสียงเพลงที่หนูรัก ขอให้ทุกวันนับจากนี้เป็นวันของแก้มนะครับ โอ้โหก็เป็นว่าเป็นโพสต์นะครับที่ซึ้งมากๆกินใจ ผมอ่านไปถึงกับขนลุกเลยครับคำว่าไอดอลเนาะมันยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มากนะครับ การที่คนคนหนึ่งนะครับ จะยกคนอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นไอดอลเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะครับ และคำว่าไอดอลนะครับ มันคือต้นแบบครับ มันคือแบบอย่างเนาะวิถีการใช้ชีวิตนะครับ การดำเนินรอยตามนะครับ แล้วผมก็บอกได้เลยครับว่าวันนี้เนาะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินทางมาถึงวันที่มีใครหลายคนนะครับ อยากจะเป็นแบบน้องอิ๋งเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องแก้มนะครับที่ออกรายการซูเปอร์เทนจิ๋วนะครับ หรือว่าจะเป็นน้องโซเฟียนะครับ ที่ตอนนี้ก็อยู่กับวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องคอปเตอร์นะครับศิลปินภูไทย หรือน้องอาอายศิลปินหมอลำเสียงวิหกนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าแต่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ พี่อุ๋งอิ๋งก็ต้องเข้มแข็งมากนะครับ กับการที่ต้องเผชิญดราม่าและก็อุปสรรคมากมายในชีวิตนะครับ และบอกเลยครับว่าอันเนี้ยครับคือรางวัลของคนเก่งครับ ที่อดทนมาได้ครับ ที่ฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ครับ ภูมิใจจริงๆครับ แล้วก็เราก็ได้เห็นการเติบโตนะครับของน้องอิ๋งเนาะในช่วงปีกว่าๆนะครับโหวันนี้นะครับ น้องสวยมากนะครับและน้องก็สง่างามนะครับ เป็นที่น่าภาคภูมิใจจริงๆครับ แม้กระทั่งนะครับบอสโจยมนิลครับ แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเมื่อได้มีโอกาสมาดูเทปรายการนี้นะครับบอสโจเนี่ยได้โพสต์ลงสื่อโซเชียลส่วนตัวนะครับว่า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เมื่อเห็นเด็กๆทั้งสอง และได้ฟังเสียงเพลงที่พ่อโจเป็นคนแต่งเองกับมือ โอ้โห คิดเห็นประการใดกับเรื่องนี้มั่งครับ ยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับช่อง อ๊อฟเทนวันนี้โจ1 OFFiCiAL ช่องเล็กๆนะครับ ขอบคุณมากครับ